ตอนนี้ก็มารอดูนะครับ รอดูถึงเวลาว่า อาอยู่ที่หน้าโรงหนังเอ่อของ F ที่เทอร์มินอลนะครับ เพื่อจะมารอดูหนังเรื่อง Breaking Recycle นะครับ แต่ว่าผมมาก่อนเวลานะครับ แต่ว่ามาซื้อตั๋วจองไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็รออยู่บริเวณด้านหน้าของโรงหนังที่เทอร์มินอลกันนะครับ แต่ว่าเอ่อประชาชนนะครับที่เอ่อ อาจจะยังไม่ถึงเวลาเนาะเพราะผม หนังเขาจะมีสองรอบรอบบ่าย สองโมงแล้วก็รอบหนึ่งทุ่มนะครับ ผมคิดว่าคนคงจะมาดูรอบหนึ่งทุ่มกันเยอะกว่า เพราะรอหลังเลิกงานนะตอนนี้ที่รอบบ่ายสองโมงนะครับมามีประชาชน ยังบางตาอยู่นะครับนะฮะก็ มาเพื่อจะมารอดูหนังถามว่ามีคนจองเข้าไปดูหรือยังนะฮะในตอนที่ผมไปจองเนี่ยก็มีคนประมาณยังไม่เยอะนะครับ ประมาณแค่ตัวเลขสิบคนเองนะครับเนาะก็ถือว่าก็คงรอใกล้ๆเวลา เพราะว่านี่เหลืออีกสองชั่วโมงนะครับ กว่าถึงเวลาหนังก็จะฉายนะครับ แล้วแล้วก็รอรอบตอนเย็นน่าจะมีคนมากขึ้นนะครับนะ ไปก่อนนะครับแค่นี้นี่คือตั๋วนะครับนี่คือตั๋ว